ไปค่ะ ไปค่ะ วันนี้ TwoTwo Outing นะ เรากำลังจะไปถ่ายทำคลิปแรกของเราเลยนะ
ที่ไหน
เขาใหญ่ค่ะ เราตั้งใจว่าเราจะออกแต่เช้า เพราะเราไม่รู้เราจะเกิดเหตุการณ์
แปดโมง
นี่เกินแล้วมั้งแปดนาที
อะไร แปดโมงแล้วค่ะ
แปดนาทีแล้ว
งั้นพวกเราพร้อมที่จะเดินทางค่ะเดี๋ยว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 ลืมลืมลืมอันนี้เก็บก่อนเก็บก่อน
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก่อน
โอ้
เอาอะไรเนี่ยนี่
โอ้ยเดี๋ยววางดีๆมั้ยน่ะ
กระเป๋าสวยงาม โอ้ย เอาละค่ะ
ไปยังจะไปยัง
เราพร้อมที่จะเดินทางไป TwoTwo Outing แล้วหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ยโอ้
ย เข่าสุดเลยไหมเนี่ย
ยตายแล้ว ตายแล้วกระโดดมาไหน
อ้าวแล้วพ่อพ่อไปไหนพ่อ
แล้วทำไมพ่อไม่มาด้วยกันโอ้ทำไม
ที่ไหนมามาพาฉันมาที่ไหนนี่ไงนี่ไงได้ยินเสียงนี่ไง
ทำไม อ้าวพ่อพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังแล้วเนี่ยประตู
ออกมา
ประตูจะพัง
ดูสิ
เอ้า
นี่
ไปไหนอะทำไมมาโผล่ห้องแอร์คนเดียวอะเนี่ย
ไม่รู้กระโดดลงมาอยู่แถวเนี้ย
นี่ ดู อี พี หนึ่งก็จะแยกตัวกันแล้วงี้เหรอ
มันไหนอยู่ไหนอะ
ดูสิ
มันอยู่ที่ไหน
แล้วอยู่ๆมาตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วก็กระโดดมาทำไมไม่ machine เดียวกันฮะ
ไม่รู้สิ
แวะที่ไหนมาแน่ๆไปแวะไหนมา
เออแวะไหนมาแน่ๆเลย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
นี่มันที่ไหน
ที่ไหน ที่ไหนเล่าสิ
ที่เนี่ยเป็นจังหวัดเขาใหญ่นครราช
นครราช
ปากช่อง
โคราชหรือนครราชสีมา
นครราชสีมา
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้ว ซึ่งที่พักอะ
แน่ใจเหรอ
ไม่แน่ใจไงชื่ออะไร
ไหนเมื่อกี้ดูมาว่ายี่สิบหกองศาไม่ใช่หรอ
เหงื่อเหงื่อแน่นใช่ตอนนี้เหงื่อแน่นเลย
ตอนเนี้ย ยี่สิบหกองศาเนี่ยนี่รู้สึกเย็นมาก เข่าแล้วไปแบบเพิ่มเสื้อมากลัวหนาว
ไปดูที่พักกันไหมว่าที่พักที่นี่เขาชื่ออะไรอะไรยัง
เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ชื่อ
ไง
ใช่ก็ไปดูอ้าวแล้ว
เนี่ยอ้าวไปก็ไปดู
ไปไป
พามา
ไปถามเขาก่อน
ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจ ใช่ที่พักของเราหรือเปล่าเราก็
ใช่หรือเปล่าค่อยพามาที่ไหนเนี่ยโอ๊ยไหว ไม่เอา
ไปเจอเพื่อน
พี่ปักเดี๋ยวก่อนพี่ปักแสกตรงนี้เนี่ยงอกเลย
ตรงไหนมันก็งอกว่าตอนนี้
ไฮไลท์เหรอ
<laughs> ไม่จริง ผมงอกอะเป็นกรรมพันธุ์เป็นกรรมพันธุ์ติดแม่
นี่ชื่อนี่ก็มี
ไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้วลุง
อ้าว โอ้โห
เปียกนี่
แหม
ค่ะคนนำพา ตกลงถูกแล้วค่ะ
นี่เราโดดมาสักไกลเลย
ชื่อว่า
เรามาที่ลูเซอร์เน่รีสอร์ท
เนี่ยถ้าอ่านไม่ออกนะ ภาษาไทยข้างล่าง
ก็จริงๆเมื่อกี้ก็อ่านภาษาไทยนะ
ลูเซเน่รีสอร์ท
แต่อ่าน ลูเซอร์เน่รีสอร์ท
เขาใหญ่
เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่
ใหญ่
เขาก็มีบ้านพักแบบหลายแบบเนาะเขาเรียกอะไรนะ
นี่
กว้างไหม
ตรงเนี้ย
คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์
เอ
เอาคอนเทนเนอร์มาทำที่พักก็สวยดีเนาะแต่ตอนนี้เขากำลังปรับ
อ บ้านพักเป็นคอนเทนเนอร์แล้ว
บูรณะ
ปรับปรับปรุงเพื่อเขาจะทำสระว่ายน้ำ
renovate เนาะบูรณะใช่แบบนึกว่าบูรณะ
ส
บูรณะมัน
วัด
าธุ
เป็นวัดเนาะเออถ้ามาแล้วตรงนี้มันก็เป็นเวิ้งส่วนตัวดีเนาะคือ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็ไม่ค่อยมีใครแล้วจริงๆวิว
เขาก็สวยนะข้างหลังก็สวย
วิวมองไปทางเขา
โอ้ยข้างหลัง
นะเออ
สวยนะ วิวเราไม่สวยเอาวิวเขาทำไมไม่มีใครตบมุกชนะ
ทีเดียวเชียว
คือทุกคนพูดพร้อมกันหมดใครจะไปฟังมุกด้วยตอนเนี้ย
เอาไปอยากเล่นมั้ยฉันเล่นด้วยก็ได้มา
ไม่เอาแล้ว
อ่ะแล้วภารกิจเรามาทำไมนะ
เราจะมาตามหาพระอาทิตย์ตก
ด้วย พระอาทิตย์
ไหน
เราต้องดูก่อนว่าพระอาทิตย์ตกด้านไหน
มันจะ
บอกไหมบอกไหม
มันจะแบบว่า
อ่าตรงนี้มันจะบอก
ไหน
complete ไหม
นี่ไง นี่
อ๋อดูพีค
นี่เหนือใต้ออกตกนี่ไง
อ๋อ
ตก
ตก
แสดงว่าตก
ตก
ทางด้านโน้น
อยู่ด้านนู้นนี่ สิบแปดจุดยี่สิบหก นะตรงนี้เวลาพระอาทิตย์
โอ
เราจะเห็น
ตก
้
ไหมเราจะเห็นไหม
แล้วระหว่างนี้เราจะทำอะไรดีเนี่ย
สิบแปด
เอา
ระหว่าง
ยี่หก
เดี๋ยวป้าไป
นี้
เรามีเวลา
ทำเตรียมกับข้าว
สามชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเราต้องทำกับข้าวเพราะดูแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยฮะเหรอ
นอนไหมนอนไหม
ฮะ
นอนไหม
นอนสามชั่วโมงเลยเห
เฮ้ยช่วยกัน
ต้องเตรียม
รอ
ก่อน
กับข้าวก่อนคือจริงๆ
มีอาหาร
จะทำอาหาร
ที่เนี่ยเขาจะมีเตาบาร์บีคิวให้แ
อืม
ใช่
ต่วันนี้เราขออนุญาตเป็นพิเศษ ซึ่งที่พักเนี่ยเขาก็เลยให้เป็นพิเศษ ซึ่งเขาไม่ให้ใครให้
ปกติ
เอา
สามารถทำ
เขาไม่ได้ทำหรอกให้
ปกติเขาก็ต้องมี
อ่าไม่ให้
สั่ง
เป็นแบบอาหารของที่พักด้วย
ทำ อ่า ใช่ใช่
เพราะเราว่าเป็น ทู ทู
เอา
outing
จริงๆถ้าใครอยากทักมาเป็น
พูดกับใครอยู่อ่ะ
ส่วนตัว
นั่นสิ ไม่เมื่อกี้เราบอกว่าเทปแรกติดติดขัดหน่อยนี่มันต้นเทปเองนะ
นี่ไปเรียนมาอย่างดีเรียนมาจาก
ที่ไหนอ่ะกระดงเบอร์ป่ะกระดง เบอร์
YouTube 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 มาอย่างดีการจัดเรียงนะคะสวยไง
เรียนจาก YouTube และ Google
และ Google ใช่ใช่ขนมาอย่างดีเลย
ใช่ไหม
มีแก๊ปไหม
มีแก๊ปไหมมีแก๊ปไหมอ่ะ
เดี๋ยวสั่ง
โอ้นี่ไม่ไว้ใจกันขนาดจะสั่งแก๊ปเลยเหรอ
อันนี้จะเป็นห้องที่
คืออันนี้เป็นห้องที่มันเป็นแฝดใช่ไหมแบบอยู่อยู่
อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้
อยู่ด้วยกันเลยสำหรับ สำหรับสี่คนได้ตรงเนี้ย
แล้วก็มี
ใช่
ถ้ามาด้วยกัน
ที่นั่งตรงกลาง
ชมนะคะ
นี่เราเข้ามาแล้ว
โอ้โห มันนุ่มมากเล้ย
โอ ยมีสองเตียงอันนี้ห้องนี้
แล้วมีเตียงเขามีเตียงสำรองให้ด้วยนะเนี่ย
อ๋อเขาก็มีเตียงให้
เตียงเสริม
เออห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นไงห้องน้ำ
ก็คือห้องน้ำอ๋อห้องน้ำใหญ่อยู่นะ
โล่งๆไม่ก็กว้าง
ลักษณะห้องอ่ะเหมือนกันหมดแหละ เพียงแต่ว่าเขาก็จะเป็นสองเตียง หรือว่าเตียงใหญ่เตียงเดียวในหนึ่งห้อง ตรงที่เราพักนี่มันพิเศษตรงที่มันเป็นสองหลังติดกัน แล้วก็มีส่วนตรงกลาง
มีส่วนกลาง
อ่าแล้วแล้วด้านนี้ก็คืออีกหนึ่งหลัง ลักษณะห้องนอนเหมือนกัน เป็นเตียงใหญ่ แล้วก็ห้องพักทุกห้องจะลักษณะห้องเหมือนกัน เป็นห้องพักชั้นเดียวหมดเลย
Facebook Page ที่ search ได้นะคะ Lucerne Resort เขาใหญ่เลย
ใช่ ไปตามติดตามกันในเพจได้นะคะ
ใช่
ขอบคุณมาก วันนี้เราจะเริ่มต้นแล้วล่ะ
ไปได้แล้วมัวแต่อู้งานอยู่เนี่ย
คือ
ไม่ช่วยเขาเนี่ย
ลูกดุอ่ะ
อันนี้ต้องไปซื้อใหม่มาเลยนะคะ
ใช่ ซื้อใหม่มาเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถาดไม้เนี่ยมันปริ้นโลโก้ได้นะตรงเนี้ย
เอาไว้ทำอะไร
อ๋อ เราจะไปติดโลโก้เหรอ อ๋อ ที่มันหนักนี่ไม่ใช่อะไรนะรถเดี๋ยวดูของป้ากล้วยดิ ยังไม่หมดเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช้เราจะบอกให้
อันนี้คืออะไร
นี่คือถาดรองแก้ว
ต้องมีถาดรองแก้วด้วย
มีแก้วไหมถามมีแก้วไหมจริงๆเขาบอกว่าเคล็ดลับคือ ให้เอาหัวหอมอะไปล้างใส่เกลือก่อน แล้วมันจะหั่นแล้วแบบไม่แสบตาโอ้ยฉันเหงื่อฉันหน่อยดิ
มีมีแผนก
ฉันเหงื่อด้วย
สรุปทำอยู่คนเดียวเลยนะ
เฮ้ยเบาๆนี่ ไป นี่ฉันไล่เธอออกนะเธอเช็ดอย่างนี้ในกองถ่ายนะฉันไล่เธอออกเมนูปิ้งย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหอมใหญ่นี่นะคะ ไปผัดกับเนยนะคะ แล้วไปผัดอาหาร
อ่าเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ อุ้ย นี่กำลังจะไปช่วยเลยเนี่ย เสร็จแล้วอะ
ได้ได้ได้มาเลยมาเลยต่อ
แล้วอันนี้จะใส่อะไรหรอ
อันนี้เปิดที่น้ำเกลือเปิด เปิดค่ะ
ต้องทำเองเลยเนี่ย
เอาเปิดปิ่นโตไม่เป็นเหรอ
เปิดไม่เป็นอ่ะ ไม่เคยใช้ปิ่นโตเลยในชีวิต
Challenge เปิดปิ่นโต
ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ แม่ อันนี้ไม่รู้จริงหรือว่าอะไรนะ แม่
ไม่ มันก็ต้องค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้ นี่
อ๋อแค่นี้เองเหรอ
นี่ ทำไมชอบเห็นว่าแม่ทำอะไรไม่เป็นเลยอย่างนี้เหรอเห็นว่าแม่ทำอะไรไม่เป็นไง
เออไม่มีความจริงไง ดูซิมันคืออะไรบ้าง
นี่
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วดิ หน้าที่เกิร์ลคือแค่เปิดใช่ไหมเพราะเขาเตรียมมาหมดแล้ว
ใช่
เอาของมาขนาดนี้ทำอยู่บ้านไหม
โอ๊ยเราจะตามหาพระอาทิตย์เจอไหมคะลุ้นกันหน่อยนะ ดูดูฟ้าสิต้อนรับเราเลยอ่ะ สาธุขอให้ได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะเจ้าค่ะ
ทำไมไม่ให้แม่บ้านปอกอะครับ
อ๋อ แม่บ้านไม่ถนัดไม่ถนัดครับ
ไม่ว่าถนัดอะไรครับ
อ๋อไม่ถนัดอะไรสักอย่างครับ
สรุปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นกันไหมครับ
เห็นนิดนึง
เห็น
เห็นแสงพระอาทิตย์
เห็นแสงแต่ไม่เห็นดวงนะ
อี พี แรกเห็นพระอาทิตย์ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอตามไปอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหลาย อี พี
เราจะไม่ย่อท้อเราจะตามต่อเลยเราจะตามให้เจอ
เราจะสะสมเปอร์เซ็นต์กันเห็นพระอาทิตย์
ตอนนี้เท่าไหร่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งวดหน้า อ๋อเหรอแค่ยี่สิบเองเหรอ
มาเต็มๆมันก็ได้
ฝากรายการนะคะ ทู ทู เอาตี
ของครอบครัวเราของครอบครัว
เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
ข้าวกันเนย
มันเราไม่ปรุงอะไร
เพราะว่า
ข้าวกันเนย
เพราะว่ามันเป็นเทปแรกแล้วเราก็ซื้อมาทุกอย่างไม่ครบไงเราเอาทำเท่าที่เรามี
เชฟครับคุณมั่นใจนะครับว่าทำเมนู
มั่นใจมากค่ะเพราะมันมีแค่นี้ข้าวนี่เป็นข้าวญี่ปุ่นนะหุงมาเอง
ร้อนร้อนเออเดี๋ยวติดกระทะ
นี่เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวกินได้ค่ะ
อ้าววันนี้มีแค่นี้
มีแค่นี้ค่ะ
โอ้
นี่คือข้าวแมวหรือเปล่า
แมวมารอแล้วด้วยนะ
แมวหอม
ง่ายแล้วก็แบบทุกคนก็จะได้กินข้าวแบบนี้ห่อผัก
เพราะเดี๋ยว
โอ้โหน่ากินมากมีหกคน
มีหกคน
คนที่เท่าไหร่
คนที่หกได้แค่นี้
ใช้ไม่ได้แล้ว
ล้างใครล้างใครล้าง
อันนี้มือล้างเหรอ
ไม่รู้ที่เดินมาพอดีอ่ะ เดินมาพอดี
โน่นโน่นควันไปทางโน้น
หลายวันแล้วค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะได้ละ
หมูยังโอทำง่ายมากเลยนะคะแค่เอามาทอดเอามาย่างแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไร
เออหมูยังโอดีอ่ะทำมาย่างได้หมดเลย
ปรุงรสมาเสร็จเรียบร้อย
เลย
เออเดี๋ยว
อร่อยครบต้องบอกอีกรอบนะว่าจริงๆแล้วที่นี่เขาไม่ได้ให้ให้ทำอันนี้เราขอมาพิเศษ
เออให้เอาเตามา
แต่ปกติเขาก็จะมีเป็นเตาบาร์บีคิวเป็นเตาถ่านแทน
บาร์บีคิว ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง
แต่ถ้าเห็นคลิปแล้วคงจะย้อนว่า
อ่ะกล้องนี่สองคนตรงนี้
แต่ว่าอันนี้
ว้าว
ก็วางใครอยากกินข้าวก็ไป
มันอร่อยนะแล้วบรรยากาศด้วยมันทำให้อร่อยมาก
อืมเอาข้าวไปด้วยนะข้าวครบคนอ่ะ
ข้าวด้วยเหรอ ข้าวต้องกระมิดกระเมียนกินนะ เขาเรียกว่าอะไรนะกระเม็ดกระแหม่เขาเรียกว่าอะไรภาษาวัยรุ่นน่ะ
ทำไมอ่ะ อืม
What is กะเม็ดกะแหม่
เออไปหาคำสิกระเม็ดกระแหม่คืออะไร
กะเม็ดกะแมคืออะไร
ทีละเล็กละน้อย
เก็บเล็กเก็บน้อยสม
คือประหยัดอะ
กินเล็กกิน
น้อย
ประหยัดค่อยๆกิน
น้อย
แล้วเราจะได้กินอย่างพี่ปัก
โอเค
อยากกินแล้ว น้ำจิ้มอร่อยมากของใครอ่ะ
<laughs> น้ำจิ้มยังโอค่ะ
เดี๋ยวร้านจะ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ครบน้ำจิ้มแล้วเข้าปากพูดไม่ได้เพราะเต็มปาก
ใส่กับเนยอย่างเดียว
เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ขอไปกินก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันโอเค
โอ้ยแสงกำลังสวย ไปละแต่งหน้าแล้วเพราะว่า
อ่ะ หน้าแบบสดสดมากๆอืม
สดมากสดมาก
day cream เนี่ยใช้อันนี้อันนี้พูดได้เลยแอคนอก
กันแดด แอคนอกแอคนอกอ๋อแอคนอกตัวนี้เป็น
แอคนอก
day cream เหรอ
ใช่มันเป็น moisture เออผดหาย
แต่แอคนอกอ่ะเขาดีตรงรักษาสิวรักษาผดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง
ผดหายหมดเลย
ไม่น่าพุทธพานีทะยินดี
อ๋อ
ไม่น่าจะปุติปิสงภวายมะละ
อืม ตอนนี้เขาคงรู้แล้วล่ะที่
ขั้นตอนของแต่ละคนบางทีก็แบบว่า ไม่ค่อยเหมือนกันหรือว่า
จริงๆปกติจะน้ำตบก่อนแหละ
ครีมแล้วก็ตบหน้าไม่ใช่ตบมือ <laughs> เหรอ
แล้วเนี่ยเราก็อย่าต้องกันแดดใช่ป่ะ
ตอนนี้แล้วก็ ใช่ยืมกันแดดหน่อยสิโอ้ยเยอะแยะเลยอะ
กันแดด อันนี้คือออร่าไงจะหมดแล้วไงกล้วยน้อยๆ <laughs> primer ตัวนี้ดีด้วยอ่ะมันเคลือบหน้าจริง
ฉันก็เธอให้ฉันนิดเดียวฉันเคลือบไม่ได้ทั้งหน้าหรอก
รองพื้นก็เหมือนกันเป็นอะไรที่อยู่บ้านไม่ได้รองพื้นใช่ไหมไม่ได้ใช้บ่อยก็เลยใช้ซื้อมาจากมินิมาร์ทเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงว่าตัวแก้ม blush on ใช่ไหมอ่าฉันก็ใช้ลิปสติก
เออเป็นเป็นช่วง
อ๋อ ลงตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อ
แก้มฉันอ้วน มันก็ได้นะแล้วมันแล้วมันก็อยู่ได้นานนะพูดถึงแป้งกระป๋องพวกเนี้ย
ค่ะ อืม คือสมัยก่อนนะก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยความวิวัฒนาการของเครื่องสำอางของครีมของอะไรต่างๆ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราจะต้องซับหน้ากันแบบบ่อยมาก แล้วแป้งมันจะเป็นแบบแป้งผสมรองพื้นแล้วหน้าก็จะหนามากเลยนะ
อ๋อเหรอเพราะใช้แป้งอย่างนี้เพื่อเกลี่ยแบบนี้นี่เอง
อืม เกี่ยว
ไม่ได้เอามา
ไม่ให้ ไม่ให้
แล้วขั้นตอนต่อไป
ลงไอ้ลิปมันก่อน ให้มันไม่แห้งปาก
ขั้นตอนต่อไปของก้อยคือการใช้ฝุ่น shading คือสมัยก่อนน่ะตอนเด็กๆเวลาแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยก็ใช้ผงอายแชโดว์ลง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 เลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็อยู่ๆมันก็เกิดวิวัฒนาการที่มันเป็นเนื้อครีมหน่อยหนึ่งก่อนลงรอบหนึ่งแล้วค่อยลงผงไม่งั้นมันติดไม่เออมันไม่ติด
เหรอ เออไม่ไม่เคยเลยนะเนี่ย
มันไม่ติดก็เลยไปเอาลิปสติกเก่าๆอ่ะที่มันเราไม่ค่อยได้ใช้ทาแล้วทาปากอย่างเงี้ยก็เอามาเป็นแบบรองพื้นก็คือเหมือนรองพื้นกันใช้อายแชโดว์อ่ะ ถือว่าเสร็จแล้วนะ
คนละบอก
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วสำหรับหน้า โอเคหลังจากที่เรียนรู้กันเนี่ยสองคนว่าแต่งหน้าไม่เหมือนกันแล้ววิธีการก็งวดหน้าก็จะต้องมีน้ำแข็งเพิ่ม
<laughs>
มีเป่าไดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยของฉัน่เนี่ย
ใช โอเคค่ะเดี๋ยวไปปลุกสมาชิกเดินทางกันต่อไปได้เลย
โอเคค่ะ ใช่เรื่องเลย
เดี๋ยวเจอกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเจอเลยคืออะไรอ่ะ
ชิบหายเมื่อกี้ไม่ได้กดเลยเหรอ ชิบจริงๆแต่ง
จริงๆเหรอ
น่าจะอันนี้
นี่แหละ
เฮ้ย อันนี้ถ่ายบอกวะ
คนเนี่ย
อ้าว
อันนี้อึ้งมากเลยนะ
ตากล้องทั้งหลายแหละไม่ตื่นมาทำฉันก็ทำไม่เป็นกัน
คือเราตกลงกันว่าเดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเราจะตื่นมาป้าสองคนอ่ะเพราะว่าชีวิตปกติที่ไปเที่ยวด้วยกันก็จะมานั่งแต่งหน้าด้วยกันอย่างนี้แล้วก็เลยจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูว่าแต่งหน้าเป็นยังไงคือมารู้ตัวก็คือตอนที่ป้ากล้วยเขาจะปิดกล้องอะถึงรู้ว่าอ้าวไม่ได้ถ่าย
เออ เนี่ยดูดิ ใช่ไหมมันขึ้นแดงอย่างนี้ตลอดเว่ลาไงอีบ้า
ใช
เอ้ย
วันนี้มาถึงเวลาดริปกาแฟของเรา ซึ่งไม่เคยทำข้างนอกมาก่อนเลย แล้วก็ไม่ได้ทำนานด้วย วันนี้ใช้เป็นเมล็ดนี่ไทยดอยช้างนะคะ เป็นเมล็ดของไทย เป็นคั่วกลาง มันก็จะไม่ได้ออกเปรี้ยวมาก body มันจะกลางๆอะแบบทานสบายรู้สึกว่า
ก็ เดี๋ยวนะกิน เข้มข้น
แต่มันไม่ได้ body หนักมากนะ มันยังมีความเบาๆอยู่ปะ
คือความเข้มข้นของกาแฟอ่ะมีแต่มันก็จะออกเปรี้ยวนะเนี้ยหน่อยมันจะออกเปรี้ยว
นิดนึงเพราะว่ามันก็มีแบบส่วนผสมแบบ orange ลิ้นจี่ด้วย เป็นเป็น honey เป็นน้ำผึ้งด้วย แล้วก็ flavor รสชาติของช็อกโกแลตหน่อย
ได้กลิ่นบ้างไหมที่พูดมา
ปกติอ่ะเป็นคนกินกาแฟใส่นมอ่ะ
ๆไอที่ flavor ที่เขาแบบ อันนี้มาพอใส่นมมันก็จะหมดเลยปะ
ใช่แต่ว่ากินได้กินได้ ใช่ไหม
เพิ่งใช้น้ำยาบ้วนปาก
คนมาขอกินเนี่ยไม่พร้อมจะกินสักคนเลย
เออเขาน่าเอาแค่เป็นแบบชองชองชงชงก็พอแล้ว
ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำ
คนกินไม่พร้อม
ก็คนกินไม่พอ
ไม่
กินเหรอ
นะครับ
พร้อมเลยอ่ะ
ไม่พอ
รสกาแฟมันก็มันจะมีความเข้มๆแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนิดๆครับปกติแต่ว่าก็อย่างนี้ยังพอได้เพราะว่าถ้าคั่วกลางนี่จริงๆก็กินง่าย
ปกติพ่อกินคั่วเข้ม แต่คั่วอ่อนน่าจะเบาไปเลยอะของพ่อ
ถูก ผ่านครับก็ถือว่าโอเคนะรสชาติกินไม่ยากกินง่ายแล้วก็มีกาแฟติด ในอุ้งปาก
มองฟ้า มองเขา เห็นแล้วใช่ไหมคะ
แล้วไงล่ะ
อย่าลืมมองเรามั่งนะ
มอง มองฟ้ามองเขา
ของขายของ เขาอย่าลืมมองเรา
อย่าลืมมองพวกเราด้วยนะ
ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าอะไรที่เราทำประสบความสำเร็จบ้างในการมาทริป
อี พี หนึ่งอาจจะดูว่าขลุกขลักนิดหน่อยแต่ว่า
อ่า
อี พี สองสนุกกว่านี้แน่นอน
ขอไปวางแผนใหม่ก่อนอันนี้เป็นบทเรียนเราเราตั้งใจว่าเราจะตามล่าหาพระอาทิตย์ตกให้ได้
ครับ ครับ
แต่เราอะได้พระอาทิตย์ขึ้นด้วยแต่ว่าได้ทั้งสองคนกับพี่เปียกมานอนอยู่ห้องเดียวกันไงไม่รู้
เอาภาพไปตัด
อ่าอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe
subscribe นะคะ
กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ
เอไปแล้วค่ะ
ทูทู
อีกนิดนึง
อ้าวโอ้โหเกือบดีแล้วเมื่อกี้
ก็ก็อย่างนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไง
อ๋อ ถูกแล้ว ได้แล้วนะคะ How to ใส่ปิ่นโต
ภูมิใจกับลูกมาก
เราหาอะไรที่แบบว่าเป็นใหม่ๆให้เขามาทำ
เปิด เอาของออกจากปิ่นโตก็ไม่เป็น